ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางการพัฒนาตัวเองอย่างไรให้ชีวิตของเรานะคะ มีความงดงามและดีงามนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขอเปิดตัวตนของเพื่อนๆ3ใบก่อน เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆนำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองนะ3ดาบ The World แล้วก็9ถ้วยค่ะ พลังงานของเพื่อนๆตอนนี้เป็นอย่างไร ต้องบอกก่อนเนาะ3ดาบมากับความเจ็บปวด ก็ต้องอ่านกันตามตรงเนาะมีความเจ็บปวดนะคะ มี เรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน บุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือ ถ้าจะไม่ใช่รักสามเศร้าเราสามคนก็มีบุคคลอื่นที่มากกว่าหนึ่ง เข้ามาในความสัมพันธ์ ทำให้เจ็บปวดไม่สบายใจทุกข์ใจเป็นกังวล อาจจะแบบทำให้ชีวิตคู่หรือว่าความรักสั่นคลอน แยกย้ายต่อกันก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่ามันมีไพ่ The World นะคะ The World คือการเป็นอิสระ การเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ในขณะเดียวกัน ไพ่ของ The World ก็อาจจะบ่งบอกเรื่องของการกลับมาฟื้นฟูจิตใจ นะคะวงจรเขาเรียกว่าหมุนรอบกลับมาค่ะสู่การดูแลกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ความสัมพันธ์ที่ไม่งดงามไม่ดีงาม ถึงคราวปรับความเข้าใจกันหา บุคคลที่เจอคนที่แบบว่าเอาแต่ใจ มีอัตตาอย่างเงี้ยค่ะมันอกมั่นใจในตัวเองจนเกินไปอย่างเงี้ยจนทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น ก็มีโอกาสที่แบบว่าอาจจะได้กลับมาเคลียร์คลี่คลายกันได้นะคะแต่ตอนนี้ เหมือนกับว่าสามดาบมันยังอยู่ในช่วงของการเจ็บปวดอยู่กำลังหันหาหนทางออกที่จะทำอย่างไรให้ตัวเราอะค่ะเติบโตรักตัวเองมีคุณค่าในตัวเองแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ แต่ว่าไพ่ของ The World บ่งบอกนะว่าสุดท้ายแล้วเราจะพึ่งพาตัวเองได้ นะคะไม่ใช่แค่ความฝันไม่ใช่แค่ความหวังแต่ถ้าเราลงมืออะค่ะ ดูแลตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองอะสิ่งนั้นน่ะจะตอบแทนกลับมาแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ได้เจ็บปวดในความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องของการป่วยไข้เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือว่าทางใจนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการเยียวยารักษานะคะแต่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะกลับมามีพลังที่ดีนะ มีพลังที่ดี เขาเรียกว่ากลับมา เริ่มต้นชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งดูแลตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะคะกลับมาโอบกอดตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็เหมือนกับว่าเจอแบบคุณหมอดียาดีรักษาถูกทางถูกวิธี อย่างนี้ก็ได้เนาะนะคะถ้าเป็นเรื่องของความเจ็บปวดนะ มีความไม่สบายใจทุกข์ใจกังวลใจหรือว่าป่วยทางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสแนวทางในการคลี่คลายไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ของ The World ก็บ่งบอกว่า ตัวของเพื่อนๆเองจะต้องเป็นหลัก ในการบอกกับตัวเองว่าเราสามารถที่จะ ฟื้นฟูตัวเองได้นะคะเรามีพลังที่เข้มแข็งพอในการดูแลตัวเอง นะช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ต้องโอบกอดตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้มากๆนะคะและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองให้มากๆด้วยว่า เราสามารถที่จะเติบโตก้าวหน้าพัฒนาดูแลตัวเองได้อย่างดีและให้บอกกับตัวเองเสมอว่าเราจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น นะคะเป็นเวอร์ชั่นที่สดใสร่าเริงมีความสุข ดูแลตัวเองได้อย่างดีอย่างนี้นะความสง่างามจะเกิดขึ้น9ถ้วยคือพลังแห่งความสุข นะจะหนุนนำ support เพื่อนๆ กลับมาแล้วนะคะกลับมามั่นอกมั่นใจอีกครั้งหนึ่งกลับมามีพลังให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นะคะเห็นไหมว่ากอดอกภูมิใจในตัวเองอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไร แบบ ไม่ว่าจะด้านใดก็แล้วแต่ค่ะที่เข้ามาในชีวิตอะ แล้วเราแบบผ่านได้อะ คือเราก็ชื่นชมตัวเองเนาะภูมิใจในตัวเองว่าเราก็เก่งนะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะอะแต่เราก็ผ่านได้นะ ถ้าเกิดว่านะตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในจุดที่กำลังจะก้าวผ่าน คือกำลังหาทางออกให้เพื่อนๆมองหน้าไพ่นี้ไว้นะคะว่าสุดท้ายปลายทางเพื่อนๆจะ ออกจากจุดนี้ได้และเพื่อนๆจะกลับมาภูมิใจในตัวเอง ให้ตัวเองได้อยู่ได้เห็นความภูมิใจของตัวเองนะเพื่อนๆนะ คะให้ตัวเองได้ชื่นชมตัวเอง นะเพราะว่าพลังของเพื่อนๆน่ะดีมากเนาะมีโอกาสได้เดินทางด้วยนะเพื่อนๆเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนต่างประเทศ นะหรือทำงานที่มันแบบเติบโตก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเพื่อนๆคือเรื่องของใจ คือการ support ใจ ทำอะไรนะคะอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง นะคะถ้าอารมณ์นั้นเป็นพลังลบ ให้เรากลับมาพิจารณาให้ดีว่าทำอะไรแล้วจะเกื้อกูลต่อตัวเอง นะคะไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เราทำสิ่งนั้น นะคะการนิ่งสงบอยู่กับตัวเองเป็นทิศทางที่ดีเหมือนกัน บางทีเราอาจจะแบบว่า มีโลกส่วนตัวสูงเราเป็นโลกส่วนตัวสูงได้นะแต่ว่าเราก็ต้องออกมาดูผู้คนบ้าง นะคะว่าเขาใช้ชีวิตอย่างไรเป็นอย่างไรอย่าขังตัวเองอยู่ในกรอบของตัวเองเพียงลำพังอย่างเดียว นะคะให้ออกมาเจอ สังคมสภาพแวดล้อม ภายนอกบ้างนะคะอาจจะเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวนี่แหละค่ะแต่ว่าให้เห็นผู้คน นะอยู่กับพลังงานอื่นๆบ้างอย่างเงี้ยค่ะนะเราจะได้และเราจะทำให้เราเรียนรู้อะค่ะชีวิตอะมากขึ้นทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นด้วยนะแต่พลังอะหลังจากแบบผ่านการเจ็บปวดอะค่ะพลังงานของเพื่อนๆจะดีมากนะจะดีมากเลยแหละเพราะว่าไพ่ของ The World อะค่ะเป็นไพ่ที่เรียกว่าดี ใบหนึ่งในสำรับเลยอะดีที่สุดใบหนึ่งในสำรับนะคะพูดอย่างนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นอะไรที่เพื่อนๆคาดหวังมุ่งหวัง มีโอกาสที่จะได้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วนะเดี๋ยวมาดูแนวทางเดี๋ยวมาดูเรื่องราวดีกว่าว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆนั้นเรื่องอะไร จึงต้องมาถึงแนวทางในการพัฒนาตัวเองนะขอมาดูแนวทางก่อนนะคะ เรื่องที่เพื่อนๆประสบพบเจอกับตัวเอง คือเรื่องใด สองไม้เท้า ไพ่ของ The High Priestess นะคะราชินีพระจันทร์เนาะ แล้วก็6ไม้เท้า Justice มากับเด็กถือ เหรียญการเริ่มต้นใหม่ความยุติธรรมนะคะจะเกิดขึ้นนะ คือที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะเป็น เรื่องคือเหมือนกับว่าสองใบเท้าคือเพื่อนๆคิดถึงเรื่องการพัฒนาตัวเองอยู่แล้วคิดมาตั้งนานแล้วแหละคิดมาตลอดนะคะว่าจะพัฒนาตัวเองอย่างไรทำอย่างไรให้ชีวิตของตัวเองแบบมีคุณค่ามีการเติบโตไปได้ในอนาคตมีความมั่นคงนะคะมีการเงินที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการงานที่ประสบความสำเร็จเติบโตก้าวหน้าไปได้ เนี่ยคือสิ่งที่เพื่อนๆคิด นะคะแต่ว่าไพ่ก็บอกเนาะว่าเหมือนที่ผ่านมาเพื่อนๆอ่ะ อาจจะทำอะไรแบบเป็นลำดับขั้นตอนของตัวเองเหมือนกันนะ อย่างงานก็มีการวางแผนถามว่าบุกลุยสู้ไหมสู้ แต่ว่าเป็นการสู้แบบสติปัญญาคือค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าพูดถึงความสำเร็จในงานมันอาจจะมาช้า มันอาจจะรู้สึกว่าเราจะต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรหลายอย่างแล้วก็เหมือน อาจจะห้อมล้อมไปด้วยผู้คนนะแต่ว่าก็ยังต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักในการขับเคลื่อนตัวเองหรือใช้กำลังพลังของตัวเองเป็นหลัก ในการขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ความสำเร็จไม่ว่าจะทำเป็นทีมหรืออะไรก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องนำพาทีม ไปสู่ความสำเร็จให้ได้หรือถ้าทำแบบว่าลำพัง คนเดียวก็ต้องใช้ความสามารถค่อนข้างเยอะ นะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การใช้ความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ หรืองานที่เกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์ งานที่จะต้องพบปะพูดคุยเจอกับคนอื่น กับผู้อื่น ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดธุรกิจส่วนตัวหรือว่าการงานที่ทำอยู่ในองค์กรบริษัทต่างๆ เพื่อนๆนะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีการวางแผนนะและการวางแผนนั้นนะนำมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะด้วยนะ โอกาสประสบความสำเร็จดีค่ะ หรือว่ากำลังมองหาช่องทางที่2ที่3หรือธุรกิจที่2ที่3เพื่อนๆมีโอกาสทำได้นะ หาแรงสนับสนุน support ก็ได้ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตนเป็นหลักใหญ่ นะคะคือตนเป็นที่พึ่งของตัวเองเป็นหลักใหญ่ใจความ ใช้ความสามารถของตัวเองนี่แหละจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ทำงานร่วมกับใครได้ไหม ได้นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นการทำงานที่ร่วมกันแบบ support กันอะ อาจจะไม่ได้มาร่วมหุ้นร่วมส่วนอะไรกันแบบแบ่ง 50-50 40-60 อะไรแบบนี้แต่อาจจะเป็นการแบบขอคำปรึกษาหารืออย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ถ้าทำงานในองค์กรน่ะในรูปแบบของทีมงานหรือว่า จะต้องทำร่วมกับผู้อื่น อันนี้คือเราปฏิเสธไม่ได้ ก็ยังคงทำได้ค่ะ ขับเคลื่อนไปได้ดี ความสัมพันธ์ หรือว่าจริงๆแล้วต้องบอกนะว่าเพื่อนมีโลกส่วนตัวสูงนะ เพื่อนๆชอบทำอะไรคนเดียว ชอบอยู่ในโมเมนต์ของตัวเองอะบางทีทำงานอะไรหรืออยู่กับสังคม ก็จะหาเวลาเพื่อปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองอยู่ในบ้านได้ทั้งวันนะคะ คืออยู่ได้ทั้งวันหรืออยู่กับตัวเองได้ทั้งวันอะหรือออกไปเที่ยวไปไหนมาไหนก็ไปคนเดียวได้อะทั้งวันอะ คือไปได้ค่ะ ไม่ต้องยึดโยงพึ่งพาคนอื่น เพื่อนๆเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่บุคลิกดีหรือถ้ามองอีกทางหนึ่งเพื่อนๆเป็นคนที่อยู่ในสายธรรมเนาะสายบุญสายกุศล ต้องบอกแบบนี้นะคะไพ่ของ The High Priestess อ่ะ เขาบ่งบอกถึงเรื่องของถ้าอยู่ในสายธรรมอ่ะเป็นไปในทิศทางที่ดี นะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือว่าสายมูอะไรอย่างเงี้ยขอพรกับเทพโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ใช่แค่เทพอย่างเดียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอ่ะ เพื่อนๆจะได้รับการ support ดีนะ โดยเฉพาะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเติบโตก้าวหน้า การเงินนะคะหรือว่าความเติบโตก้าวหน้าเนี่ยมีโอกาส ได้รับความสำเร็จความยุติธรรมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะอะไรที่มันเนิ่นนานแบบยังไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย นะจังหวะมันมาถึงแล้วโอกาสความสำเร็จได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไพ่ของ The High Priestess ถ้าอ่านกันตามตรงนะเพื่อนๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะมันอาจจะไม่ค่อยดีนัก นะไม่ค่อยดีนักในที่นี้หมายความว่าอย่างไร คือหมายความว่าเราอาจจะต้อง ถูกดึงไปอยู่ในความไม่ชัดเจน ความคลุมเครือ อย่างเงี้ยค่ะ การไม่ได้รับการออกหน้าออกตาเงี้ยหรือว่าอาจจะเจอเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจ คือเหมือนต้องปิดบังซ่อนเร้นเก็บซ่อนตัวเองอยู่ประมาณแบบนี้ค่ะ ความไม่ได้รับความยุติธรรมนั่นแหละ มันจะปรากฏมาในรูปแบบนี้ มันทำให้เราไม่สบายใจอะค่ะทำให้เราเศร้าเนาะ มันอาจจะเนี่ยแหละ มันถึงเป็นภาวะของสามดาบอะนะคะ คือ ความไม่ซื่อสัตย์ความเจ้าชู้ ความไม่จริงใจ จะเขาดึงเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามา เป็นตัวเลือกทางเลือกอะไรแบบนี้ค่ะ มันจึงรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยอะเราก็อยากจะออกไปเติบโตก้าวหน้าพัฒนาตัวเองเนี่ย เหมือนอยากจะแบบว่า เริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวเองอะค่ะ นะขอความยุติธรรม และสุดท้ายเราจะเด็ดขาดกับตัวเองมากนะ เมื่อเรารู้ว่าถ้าเราอยู่กับอะไรแล้วเราไม่มีคุณค่าเราไม่อยู่หรอก เราจะอยู่ สู้เราอยู่กับตัวเองดีกว่า อย่างเงี้ยใครไม่เห็นคุณค่าเราอะเราจะไม่เอาแล้วนะ เราจะวางแล้ว เพราะว่าเรามองว่าตัวเรามีคุณค่ามากพอที่จะ มีสิ่งดีๆ หรือคนดีๆเข้ามาเนาะทำไมเราจะต้องอยู่กับความไม่ชัดเจนล่ะ อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูแนวทางนะคะ การพัฒนาตัวเองของเรา ควรจะเป็นไปในทิศทางใด แนวทางใด เนี่ยไพ่รักตัวเองขึ้น ชัดมากนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยสี่เหรียญมาอีกแล้ว The Tower แล้วก็ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาค่ะ ไม่ใช่แค่ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ผู้หญิง เทพผู้หญิงนะคะ แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชาย เป็นลักษณะของพระพุทธรูปก็ได้ พระคู่บ้านคู่เมืองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง คู่จังหวัด อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า เทพที่เป็นลักษณะของผู้ชาย อย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆขอพรไว้หรืออะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสได้รับแบบกระทันหันเหมือนกัน นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองปกป้องเพื่อนๆนะ บุญกุศลนะคะ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าถามว่าบุญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องเพื่อนๆได้อย่างไร จริงๆแล้วอะถ้าเราทำคุณงามความดีอะค่ะ เลือกที่จะอยู่บนหนทางแห่งความถูกต้องความยุติธรรมอะ นั่นแหละ คือ การได้รับการช่วยเหลือแล้วล่ะ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอะไปอยู่ในหนทางที่ไม่ดีอกุศลอบายเงี้ย แหม่มว่าบุญกุศลก็ไม่หนุนนำเราหรอกค่ะเพราะว่าเราไม่มีตรงนั้นน่ะคือเราไม่มีตรงนี้มาเกื้อกูลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราอยู่ในพลังบุญพลังกุศลอันนี้ถือว่าดีแล้ว นะคะดีมากๆนะคะต้องบอกว่าดีมากๆเลยแหละ นะคะแล้วก็ได้รับการ support คุ้มครองบางทีเราอาจจะแบบว่าไม่ได้โชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่เราโชคดีในบุญกุศลในคุณงามความดีที่เราสร้างได้ทำนะคะคนที่ไม่น่ารักบางทีแล้วจักรวาลก็อาจจะดีดคนนั้นออกไปจากชีวิตเราก็ได้เราอย่ามองว่าเราโชคร้าย นะคะแต่การที่เราแบบว่า ต้องผละหรือว่าจากคนคนนั้นน่ะ ถ้าเราได้เรียนรู้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆเราอาจจะได้รับคำตอบก็ได้ว่านี่คือความโชคดี นะคะนี่คือความโชคดีที่เราคู่ควรจะได้รับแล้วเพราะว่าสิ่งที่ตามมาผลที่ตามมา เราอาจจะแบบ รู้สึกได้อะค่ะว่า เพราะอย่างนี้นี่เอง เราถึงต้องจบกับเหตุการณ์ตรงนั้นกับคนคนนั้นกับสิ่งนั้นอย่างเงี้ยค่ะ นะช่วงนี้ไพ่จึงบอกว่าแนวทางในการพัฒนาตัวเองคือการหยุดนิ่งใช้สติก่อนอยู่กับตัวเองก่อน ถ้าเกิดว่าจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆได้เข้ามา ไม่ได้ว่าปิดกั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นคนเก่าก็ตามเถอะถ้าจะเข้ามาไม่ได้ปิดกั้นแต่ ให้พิจารณาให้ดีให้คิดให้ดีก่อนให้อยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองก่อน บางทีการอยู่กับตัวเองไปให้ได้สักพักหนึ่งอะค่ะคำตอบในชีวิตมันจะชัดเจนขึ้น ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตของเราจริงๆแล้วอะเราต้องการอะไร หลายพลังงานนะคะอยู่กับตัวเอง คือจากตอนแรกก็โหยหาความรักนี่แหละความสัมพันธ์แต่พอวันเวลาหรืออะไรต่างๆมันผ่านไปอะแล้วเราให้โอกาสกับการอยู่กับตัวเองไปสักพักหนึ่ง กลับกลายเป็นรู้ว่าการอยู่กับตัวเองคือพลังที่มีความสุขมาก นะคะไม่ต้องไปเอาอกเอาใจใครแล้วชีวิต มีอิสระนะคะได้แบบ ไม่ต้องรักใครมากจนห่วงจนกังวลจนวิตกอีกต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ นะหรือก็หลายๆพลังงานพอกลับมารักตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้ว พอเวลามีใครเข้ามาเราจะกลั่นกรองมากขึ้น เราจะเลือกคนที่ ได้ทั้งถูกต้องและถูกใจ นะคะมันจะเป็นไปแบบนั้น และเรายังแบบ เขาเรียกอะไรอะเวลาจะเลือกคบใครอะค่ะ เราจะไม่เลือกอะไรที่ขัดแย้งกับความต้องการของเราจริงๆเราจะอาจจะแบบ ไม่ใช่โอนอ่อนผ่อนตามหรืออ่อนแอกับความรักอีก แต่เราจะมีจุดยืนที่มั่นคง และพอเรามีตรงนั้นน่ะพลังงานจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามานะ เวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งอะค่ะจนเราสตรองเข้มแข็งกับตัวเองแล้วจนเรารักตัวเองแล้ว คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนในรูปแบบเดียวกับเราคือเขาก็จะเป็นคนที่รักตัวเองเหมือนกัน และ มีศีลเสมอกัน นะคะ คือ มีพลังงานที่ใกล้เคียงกัน ไม่ต้องเล่าความหลังความเจ็บปวดอะไรต่อกันแล้วอะ แต่เป็นการมาเพื่อเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้ต่อกัน เห็นไหมว่าจาก4ถ้วยนะคะเห็นไหมว่าเขายื่นถ้วยหนึ่งให้เราอะ แล้วเรานิ่งและเราเฉยอยู่อะเรายังไม่รับเรายังเลือกที่จะอยู่กับตัวเองก่อน นี่คือการใช้สติมันไม่ได้หมายความว่าเรากำลังผลักไสโอกาสนะ แต่มันกำลังบ่งบอกให้รู้ว่า เรากำลังทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้นก่อนที่เราจะรับใครเข้ามาในชีวิต นะคะและเมื่อเราทำความรู้จักกับตัวเองทำความเข้าใจกับตัวเองได้อย่างถ่องแท้แล้วอะ ถึงวันหนึ่งที่จะมีใครเดินทางเข้ามา ก็ถ้าเขาเป็นคนที่เนี่ยมาเติมเต็มความสุขมาเป็นพลังบวกให้ต่อกันหรือมาเป็นแรง support ให้ต่อกันอะ ก็รับกันไว้ได้พิจารณากันไว้ได้ นะคะ และมันมีโอกาสด้วยนะว่าเพื่อนๆจะได้เจอเขาอะ ในความกระทันหันเหมือนกันแต่กระทันหันในที่นี้อะไม่ได้หมายความว่า เลิกเขาเรียกอะไรอะจบจากคนนี้แล้วคนนี้เข้ามากระทันหันไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ มันเป็นความกระทันหันแบบที่เราอะไม่ได้คิดว่าเราจะเจอแล้วอะคือเราอยู่กับตัวเองจนเรารักตัวเองแล้วคือไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่อยู่ๆก็คนนี้ก็เข้ามา และการเข้ามาของเขาเป็นการเข้ามาแบบพลังบุญหนุนนำกันนะคะ อาจจะเข้ามาจากที่เราเคยขอพรไว้หรือจากที่เขาขอพรหรือจากบุญกุศลที่หนุนนำกันมาแล้วจักรวาลส่งมา แบบนี้ก็ได้นะคะเจอกันแบบกระทันหันเหมือนกัน มันมีการจบกันไปแบบกระทันหันก่อน ที่ผ่านมาเนาะมันเป็น3ดาบ ถ้าเป็นพลังงานของคนใหม่ที่จะเข้ามาก็เป็นการจบกับคนนั้นไปแบบชัดเจน จะกระทันหันอะไรยังไงก็ชัดเจนแล้วเราถึงจะเจอคนใหม่นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเก่าที่จบกันไป ก็มีโอกาสที่จะมาให้ความยุติธรรมกัน แบบกระทันหันเหมือนกันนะ แต่ทางนี้พลังงานยังบอกว่าเพื่อนๆไม่ได้ใส่ใจกับตรงนั้นและใส่ใจกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองดีกว่า เพื่อนๆพยายามเดินทางไปไหนอะเติมเต็มพลังบวกให้กับตัวเอง นะคะ มีโอกาสเป็นผู้ให้ก็ทำพลังงานแห่งการเป็นผู้ให้ที่ดี เวลาที่เพื่อนๆมีความไม่สบายใจมีความทุกข์ เพื่อนๆแบบ เดินทางไปเป็นผู้ให้ อย่างเงี้ย เพื่อนๆจะรู้สึกเลยนะว่าเพื่อนๆได้รับพลังงานที่ดีมาก และบางทีเราให้กับคนที่เราไม่รู้จัก นะคะ เรากลับเติมเต็มใจเราให้มันฟูขึ้นน่ะ คือไม่จำเป็นว่า คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีบุญคุณกับเราอะแต่ไม่ได้หมายความนะคะว่าคนมีบุญคุณกับเราแล้วเราจะไม่ให้ เราก็ควรจะให้นะเพื่อนๆ อันนี้คือคู่ควรที่จะทำเลยนะคะ แต่หมายความว่าสมมติว่าเราไปเจอกับใครก็แล้วแต่ แล้วเราเห็นว่า เราอยากจะให้เขาอะ อาจจะเป็นแบบ คนไร้บ้าน นะคะ แม่บ้านที่ทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะ อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า ใครก็ตามแต่ที่เราแบบอยากให้อ่ะ เราไม่ได้ให้เพราะเราดูถูกหรืออะไรเขาเลยนะ แต่เราให้เพราะเรารู้สึกว่าเรา อยากจะ ส่งมอบสิ่งดีๆอะค่ะ ไปให้กับเขาอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งแบบว่าชื่นชมเขา อย่างเช่นเราเห็นแม่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เขาทำความสะอาดห้องน้ำเนาะ แล้วเราเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วเราขอบคุณเขา เราชื่นชมเขาว่าเขาทำห้องน้ำได้สะอาดมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับ ที่แบบว่ามอบตรงนี้ให้อะไรเงี้ย เนี่ย อันเนี้ยมันคือเป็นพลังใจอะที่ส่งต่อไปให้เขาอะ เขายิ้มกลับมา หรือเขาแบบว่า ใจฟูอะ เราเองเราก็มีความสุขเนอะเพื่อนๆ เนี่ยตรงเนี้ยมันเติมเต็มนะ บางทีเรามีเรื่องทุกข์ๆออกไปอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าวันนั้นเราได้ความสุขกลับมาเลยอะ เห็นไหมว่าวิธีการทำพลังแห่งความสุขอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก และมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง และมันเป็นเรื่องที่เราแบบว่ามันมีอยู่ในตัวในตนเราแล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม คำพูดที่ดี นะคะ การคิดดีต่อผู้อื่น การให้พลังการโอบกอดตัวเองอะ มันเป็นสิ่งที่เราอะทำได้โดยที่เราไม่ต้องสูญเสียพลังงาน ไปมากมายอะไรเลยนะคะ เราทำได้ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ เราทำสิ่งนี้ ให้เราเกิด พลังงานแห่งความอบอุ่นเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ อะไรที่มันเกิดขึ้นกระทันหัน เราอย่าไปกลโทษมองว่ามันเป็นหนทางที่ดีที่เราอะ คู่ควรกับสิ่งนี้แล้วเราจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้เราจะได้คุณค่าจากสิ่งนี้เราจะได้เรียนรู้จากสิ่งนี้เราจะได้ประสบการณ์จากสิ่งนี้เพื่อไปพัฒนาตัวเองต่อไป นะคะเดินไปสู่ภายภาคหน้าอนาคตของเรารออยู่และเป็นอนาคตที่งดงามและดีงามด้วยนะคะสร้างพลังที่ดีให้กับตัวเองเนาะนะคะอยู่ในพลังงานที่ดีมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลอย่างต่อเนื่อง สร้างการเป็นผู้ให้ที่ดีตามแต่เพื่อนๆจะเห็นสมควรไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะทำไปเลยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูพลังงานของเพื่อนๆและผู้ที่เกี่ยวข้องว่ามีพลังงานใดบ้างมีธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรนี้มาทุกธาตุนะคะมีผู้ที่เกิดวันเสาร์ นะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ราศีตุลนะคะ วันอังคารด้วยนะคะแล้วก็ราศี พฤษภค่ะนะคะราศีพฤษภได้ด้วยเนาะ อ่ะโอเคค่ะ ก็อ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆมาจนจบคลิปแล้วนะขอบคุณนะคะที่ติดตามนะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ support แหม่มด้วยนะด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วถือเป็นค่าครูให้กับแหม่มด้วยนะคะมีอะไรก็มาบอกมาเล่ามาคอมเมนต์รับพลังงานดีๆกันไปได้นะโอเคค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ